โอ้มามาดแต่ว่า โอ้ย
ร้องดีครับ
อันนี้พัดยังก่อนเนี่ย
คุณครูครับ
พันโท
เอาหนึ่งบอกคุณครูก็ร้องมักมาหมด
โอ้คือนอดปวบ โคตรหอดปวบด้วยวัน อุ้ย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 เป็นหนังอีกบัดนี้ รถดาวไม่ยังอยู่ในมือมึงนี่ หัวเสียห้อง โอ้เนาะ
ตลาดนะ
สลัดเนี่ยปุถาลังแจ้งเดียว แซ่บบ่แฟด กินละค่ายกระดูกไว้พวกนี้กลัวกินตัวลูก วับ นี่แฝดผู้นึงมีรายการกันเลยนอนพักเนาะ จำเมื่อ โอ้ กดหลุดใส่มันอะไรบ้าง ป๊อดกินน้ำไม่เห็ดแต่ว่า ลวกคอ มันบกลวกคอ บ้านนี่กลัวเมื่อสาวสาวเลยวะยันบ่ทัน เออน่ะโอ้ถ้ากินนังแอปเปิลวะ ตึง กินมันหมดแล้วคือนอดบัก อีเกียเด้ เผลอแป๊บเดียว เหลือแต่กล้างเหลือแต่ไก่ลดน้ำหนัก นี่กินเป็นไฟนี่
ก็แล้วแต่ว่าไอ้นี่โกแล้วมัก
หน้าตาว่าน่ากินลาบว่าน่ากินนั่นไก่จังสี่ได้เดินแต่จะกินลาบเท่าไปจังซั่นไหม โอ้
หลังเชื่อว่าไอ้นี่โกแล้วมักคืออย่างคืออย่าง
บ่ค่อยมักค่อยมักเนี่ยมักแค่แต่กระดูก
มัก แล้วมัก มักว่า
ร้อนๆเลยโอ้ยฮ้อนแต่ว่า
โอนมันมีสปา
ฮ้อนชนชนชน ว่าฮ้อนปะ
เอากินใส่เคเอฟซีก่อน
ฮ้อนเนาะ แซ่บ อะไรก็ ไปทำงานบ่
นะ
บักได้ไหม
แหมเรานอนโกนนะ
โกนเนี่ยปวดเนาะ
โกนเนี่ยหันมาหาข่อย
อะไรวะ
หันมาหาข่อยน้ำลายฟงกันหาข่อยอีก
ตึบบ่
โอ้ยวะ
ปวดเหม็นเลย
เวียนกรรมยังกูเนาะ
เหม็นครับบ่โอ้ปวดเหม็นเลยเนาะ เหม็นบ่รู้พูด ปวดเนี่ยปวดเนาะ
โกนแห้งโกนแห้ง
ปวดละเหม็น เหม็นอุบาทไว้ ถึงนากูคักทีนึง เอาโทรศัพท์ไปถ่ายไกลๆมันเนาะบัดนี้ตึ๊บเลยเว้ย มึงถือคือกันบ่จะจะลายเทียบ่
อ่ะ
ถือจะจะลายเทียบ่
ว่า3-4 เทื่อเด้แต่มาอยู่เนี่ย